ในชุมชนรวมตัวกันครับเริ่มต้นจากการทำผ้ามัดย้อมก่อนแล้วต่อยอดมาเป็น eco print ผ้าสามป่านะครับชาวบ้านมีรายได้ผลิตภัณฑ์เราก็แปรรูปได้หลายอย่างมากขึ้น
การทำงานร่วมกันระหว่าง ราชการ รัฐ ประชาชน เอกชน เรื่องของ Eco Print ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทาง CPF ได้มาส่งเสริมให้ชุมชนได้ใช้นะครับของที่เป็นธรรมชาติ 3 ป่านะก็คือตั้งแต่ป่าภูเขานะป่าสมุนไพรแล้วก็ป่าชายเลน เอาธรรมชาติไปสู่ธรรมชาติ และเราจะไม่ทำร้ายธรรมชาติ
นี่คือเสียงสะท้อนจากประชาชนและผู้นำภาครัฐที่ CPF มีส่วนร่วมสร้างคุณค่าสู่ชุมชนและสังคม ผ่านโครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยชุมชนบ้านธรรมชาติล่างโมเดล จังหวัดตราด ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และเติมเต็มความสุข จนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมถึง 4 ปีซ้อน และคว้ารางวัลแห่งเกียรติยศ Sustainability in Action ปี 2022 ในครั้งนี้มี 69 โครงการที่ได้รับรางวัลดังกล่าว ประกอบด้วย รางวัลแห่งเกียรติยศ รางวัลยอดเยี่ยม 14 รางวัล รางวัลดีเด่น 17 รางวัล และรางวัลชมเชย 37 รางวัล สะท้อนความภาคภูมิใจของชาว CPF จากทุกกลุ่มธุรกิจ ทั้งกิจการในไทยและต่างประเทศ ที่ผนึกพลังร้อยเรียงความดี ขับเคลื่อนเป้าหมาย CPF 2030 Sustainability in Action ร่วมสร้างคุณค่าต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยมี CEO ประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ มอบรางวัลอันทรงเกียรติ และร่วมแสดงความยินดี CEO ประสิทธิ์กล่าวว่า บริษัทดำเนินธุรกิจ เกษตร อุตสาหกรรม และอาหารครบวงจร ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภค ควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยปลูกฝังให้พนักงาน ร่วมกันสร้างคุณค่าทางสังคมอย่างต่อเนื่อง ผ่านโครงการต่างๆ ภายใต้กลยุทธ์ 3 เสาหลักสู่ความยั่งยืน อาหารมั่นคง สังคมพึ่งตน และดินน้ำป่าคงอยู่ ซึ่งจัดประกวดมาตั้งแต่ปี 2559
ก็เริ่มต้นจากโครงการปุ๋ยอินทรีย์นาโนสู่การท่องเที่ยวนะคะ ก็โครงการนี้ค่ะก็เป็นโครงการที่เรานะคะมุ่งมั่นในเรื่องของสังคมให้ชุมชนนะคะ มีอาชีพ คือรางวัลนี้เราไม่ได้คาดหวังที่จะได้นะคะ เราเพียงแค่อยากให้ชุมชนรอบๆบริษัทเกิดอาชีพนะคะเกิดรายได้เหมือนที่บอกว่าบริษัทอยู่ได้นะคะ ชุมชนอยู่รอดก็คือเราต้องขับเคลื่อนไปพร้อม ๆ กันนะคะ รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดของคนทำงานของทุกคนที่อยู่ในโรงเพาะฟักลูกกุ้งแล้วก็เป็นของธุรกิจสัตว์น้ำนะคะที่ต้องขอบคุณผู้บริหารด้วยถ้าไม่มีผู้บริหารผลักดันนะคะโครงการนี้ไม่เกิดขึ้นแน่ๆนะคะ
โครงการสร้างสารสุขวิถีชุมชนนะครับศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านซับหลงไซเราสอดคล้องในเรื่องของสังคมพึ่งตนนะครับเรามีการเข้าไปในเรื่องของการสานเสวนาชุมชน เพื่อไปดูว่าชุมชนเนี่ยมีความต้องการและก็ความคาดหวังอะไรแล้วเราก็เข้าไปในเรื่องของการจัดตั้งในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของการใช้น้ำที่ไม่เพียงพอนะครับการใช้พื้นที่ให้เต็มพื้นที่นะครับทำให้รายได้ของชุมชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่า 100% อยากจะเชิญชวนเพื่อนพนักงานทุกคนนะครับเข้าไปร่วมทำกิจกรรมดีๆให้กับสังคมและก็ชุมชนนะครับ
การประกวด Sustainability in Action ในปีนี้ บริษัทจะยกระดับให้เข้มข้นขึ้น โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้พนักงาน สร้างสรรค์โครงการดีๆ อย่างต่อเนื่อง สอดรับตาม BCG โมเดล สู่เป้าหมาย CPF 2030 Sustainability in Action และการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ